คุยกับพี่ปฏิภาคนวารัตน์ครับผู้อำนวยการสายงานวิเคราะห์หลักทรัพย์บริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีอยู่กับพวกเราครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณมนต์สวัสดีครับคุณแสบ
ครับผมอ้าวนะฮะเดี๋ยวพี่ส่งสไลด์มาให้ผมด้วยเดี๋ยวผมช่วยเปิดสไลด์
ค่ะ อืม
ใช่ใช่
ให้นะครับ
ค่ะ
แต่เดี๋ยวผมกำลังหาอยู่ว่าสไลด์อยู่ไหน
ครับ เดี๋ยว
<laughs> แต่ต้องถามก่อนว่า
<laughs> ดูในสไลด์ครับดูในสไลด์จะตอบโจทย์ทุกอย่างที่ผมพยายามสื่อว่าทำไม PLANB จะเด่นที่สุดในกลุ่ม media นะครับ
อือฮึ
นะฮะ
อ่า
แต่ต้องถามพี่อย่างนี้ทำไมเอากลุ่มมีเดียขึ้นมาพูดวันนี้
โอเค ผมว่าตอนนี้ข่าวเรื่องของ inflation นะครับ ที่บั่นทอนกำลังซื้อของคนเนี่ยผมว่ามันอยู่ในราคาหุ้นโดยเฉพาะกลุ่ม media ไปพอสมควรแล้วเรารู้ว่า คุณแสบอาจจะถามว่าเอ้ยทำไมกำลังซื้อหดมันจะเกี่ยวกับกลุ่ม media นะครับมันเกี่ยวโดยตรงเลยเพราะว่าพอเวลาคนกำลังซื้อหดตัวเนี่ยถามว่าใครอยากจะโฆษณาขายของบ้าง
อือฮึ
แล้ว
ค่ะ
ครับ
ก็ขายของลำบากอยู่แล้วถูกไหมฮะพอขายของลำบากเราก็ตัดงบที่มันง่ายที่สุด
ค่ะ อืม
นะครับเพื่อทำให้บริษัทเนี่ยเราอยู่รอดในช่วงที่ภาวะมันไม่ปกตินะครับก็ต้องตัดไอ้พวกเกี่ยวกับการโฆษณาก่อน
ค่ะ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มสื่อในช่วงที่ผ่านมาจะเห็นว่าพอพูดถึง GDP ที่จะหดตัวจากกำลังซื้อที่หดหายเนี่ยกลุ่มมีเดียไปเลย
อืมครับผมอ๋อ
นะครับจากต้นปีนี้เราบอกว่าเฮ้ยมันจะฟื้นตัวจากช่วงโควิดที่เราเจอมา2ปีแล้วเนี่ยมันกลับมามีภาวะ concern นะครับ
ครับผม
โอเคเพราะฉะนั้นผมคิดว่าราคาตอบสนองเรื่องของข่าวร้ายไปหมดแล้วนะครับสไลด์หน้าแรกนะครับผมอยากให้นักลงทุนกับคุณแสบแล้วก็คุณมนเห็นภาพนะครับ
นะฮะ
ค่ะ
ด้านบนเป็นในแง่ของ revenue นะครับด้านล่างเป็นในแง่ของกำไรนะครับ ผมสรุปง่ายๆแบบนี้เลยนะครับว่าไตรมาส 2เนี่ย ตารางเนี้ยมันกำลังจะตอบอะไรนักลงทุนหรือว่าผมจะสื่อสารอะไรกับนักลงทุนผมกำลังจะสื่อสารว่าถ้าเกิดว่ามีคนมาถามผมว่า เฮ้ยคุณปฏิภาค ถ้าเกิดว่าผมอยากเลือกกลุ่มทีวีกลุ่ม Out Home ที่คุณปฏิภาคชอบมากๆเนี่ย Out Home เนี่ยผมควรจะเลือกอะไรนะครับในไตรมาส 2นะครับถ้าเกิดว่าไปดูทั้งในแง่ของรายได้แล้วก็กำไรเนี่ยจะเห็นชัดมากๆนะครับว่ากลุ่มที่ทำให้ตัวกำไร ของ Media Sector เนี่ยมันหดหายลงไปเนี่ยคือ BEC กับ Workpoint
อืม
นะครับที่เป็นทีวี นะครับดูด้านบนคือ revenue ก็คือรายได้มันหดตัวมันเลยทำให้กำไรเนี่ยมันหดตัวลงไปด้วย
อืมครับ
นะครับตรงกันข้ามนะครับ PLANB นะครับ VGI นะครับแล้วก็มีติดสอยห้อยตามเมเจอร์ใหม่อีกตัวหนึ่งนะครับเป็นตัวช่วยทำให้ไตรมาส 2ของกลุ่มเนี่ยมันมีกำไรเพิ่มขึ้นนะครับเอา PLANB ที่เราเชียร์เนี่ยในไตรมาส 2เนี่ยเขามีกำไร175ล้านนะครับปีที่แล้วขาดทุนเลยนะครับ
อืมครับ
42ล้านแล้วก็ไตรมาส 1เขากำไร110ล้านเพราะฉะนั้น earning มันเพิ่มขึ้นไม่พอจากไตรมาส 1นะครับมันมีโมเมนตัมด้วย เพราะฉะนั้น1 turnaround 2มี earning momentum
อืม
นะครับ
ค่ะ
VGI นะครับเราอาจจะไม่เห็นภาพเหมือน PLANB VGI เนี่ยเดี๋ยวเราคุยเรื่องของ กลยุทธ์ของเขาที่มันแตกต่างกับ PLANB นะครับเขาไม่ได้ pure out home นะครับเขามีกลยุทธ์ของO2O solution ถ้าเกิดว่าเคยคุยกับผู้บริหารก็คือว่า online to offline strategy ก็คือว่าเขาพยายามจะ convert คนที่มาลงโฆษณากับเขาให้ขายของได้นะครับเพราะฉะนั้นเขาไม่ได้ pure out home เหมือน PLANB นะครับเราชอบ PLANB เพราะว่าเราคิดว่าเขา reap benefit ของไอ้ตัว เม็ดเงินโฆษณาที่ out home ที่จะเติบโตในอนาคตได้ดีที่สุดนะครับ
ค่ะ
เมเจอร์
อืม
มัน turnaround ถ้าเกิดจะเห็นในไตรมาส2คือกลับมามีกำไรละจากปีที่แล้วขาดทุน200กว่าล้านนะครับไตรมาส1ก็ยังขาดทุนอยู่100กว่าล้านไตรมาส2 มีกำไร61ล้านอันนี้เรารู้อยู่แล้วว่าหน้าหนังดีแล้วก็คนเริ่มกลับมาดูหนังเพิ่มมากขึ้นหลังจากที่เจอโควิด
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเราขอตัดเมเจอร์ไปก่อนเพราะว่าเมเจอร์มีเหตุการณ์เฉพาะตัวนะครับสไลด์นี้เราฟันธงว่าคนที่เป็นคนฟื้นจริงๆหลังจากโควิดนะครับคือ
อืม
Out Home แล้วก็ PLANB เป็นคนที่มีexposure
อืม
กับ Out Home มากที่สุดแล้วตอนนี้คือเป็นเบอร์หนึ่งที่เราเรียกว่า monopoly ก็ได้
ครับผมไปที่สไลด์ 2
นะครับ ครับงั้นคุณแสบไปหน้า2เลยก็ได้ครับ
ครับ
ค่ะ
หน้า 2ผมกำลังอธิบายว่า
ผม
กลุ่ม Out Home เนี่ยด้านซ้ายมือนะครับที่เห็นเป็นกราฟแท่งที่ผมโชว์ว่ามันโตมาประมาณสัก 7.8% นะครับในช่วง10ปีที่ผ่านมาเนี่ย นั่นคือเรื่องของเม็ดเงินโฆษณาที่เข้า Out Home นะครับหรือว่าสื่อนอกบ้าน นะครับมันมาหดตัวช่วงโควิดนี่เอง นะครับอันนี้ไม่แปลกนะครับเพราะว่า
อืม
ถ้าเกิดว่าช่วงโควิดนักลงทุนจะตามเห็นภาพนะครับว่าเราบอกว่าเราอย่าไปอยู่นอกบ้าน เราต้องอยู่ในบ้านนะครับเพื่อลด การที่จะไปรับเชื้อมาจากคนที่อยู่ข้างนอกนะครับพอเราไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่ข้างนอกถามว่าใครอยากโฆษณาในสื่อนอกบ้านบ้างมันไม่มีอยู่แล้วมันตัดงบโฆษณาของสื่อนอกบ้านได้สบายๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นPLANB
อืม
ได้รับผลกระทบค่อนข้างมากเลยนะครับในช่วงของโควิด นะครับ ไปปี 2020-21 เจอเต็มๆนะครับแต่เราบอกว่าตอนนี้สถานการณ์กลับมาดีขึ้นละคนใช้ชีวิตนอกบ้านมากขึ้นกลับมาทำงานกลับมาใช้ชีวิตปกตินะครับนั่นแปลว่าเม็ดเงินโฆษณาของกลุ่ม สื่อนอกบ้านจะต้องดีขึ้น นะครับแล้วเรายังไปฟันธงอยู่นะครับว่า ตัวสื่อนอกบ้านเนี่ยตอนนี้สัดส่วนในแง่ของเม็ดเงินโฆษณาทั้งระบบที่อยู่ประมาณสักเกือบแสนล้านนะครับจะกิน market share ของไอ้ตัวสื่อของทีวีด้วย นะครับด้านขวามือนะครับที่เราเห็นว่าผมเขียนว่า
อืม
Thailand เนี่ย มีไอ้ตัว market share อยู่ 15% เนี่ยคือ market share ของ Out Home นะครับ ถามว่าเอาไอ้ตัว Out Home ของบ้านเรานะครับที่บอกว่ามีเม็ดเงินโฆษณาในระบบอยู่ประมาณแสนกว่าล้านเนี่ย กลุ่มสื่อนอกบ้านมีสัดส่วนแค่ 15% นะครับถามว่ามันจะโตต่อหรือเปล่า
อืม
มันต้องโตต่อ เพราะว่าถ้าเกิดเราไปดูประเทศที่เขาใช้ชีวิตอยู่นอกบ้านเยอะๆ อย่างสิงคโปร์อย่างฮ่องกงเนี่ย เขามีสัดส่วนของสื่อนอกบ้านเนี่ยเกือบ 17-20% เลย นะครับบ้านเราเป็นเทรนด์นั้นนะครับ
อืม
เราใช้ชีวิตนอกบ้านมากขึ้น
ค่ะ
ดูทีวีน้อยลง
อืม
นะครับ ถามว่ามันจะเป็นไปได้ยังไงที่ไอ้ตัวนี้มันจะไม่ขึ้นไปตามสิงคโปร์ฮ่องกง นะครับ เพราะฉะนั้น
อืม
ผมยังฟันธงอยู่ว่าสื่อนอกบ้านยังโตได้อยู่ นะครับ แล้วก็จะไปกิน market share ของทีวี นะครับ ถามว่าทีวีบ้านเราอะนะครับ เดี๋ยวก่อนที่จะถึงสไลด์นี้เพื่อจะให้เห็นภาพแบบเต็มที่นะครับ
อ๋อครับ
ก็คงตอบคำถามนักลงทุนนะครับ ว่าทีวีปัจจุบันบ้านเราเนี่ยยังมีสัดส่วนของเม็ดเงินโฆษณาสูงที่สุดนะครับประมาณ 60%
อืมอืม
นะครับถามว่า 60% มันสูงหรือเปล่า ต้องบอกว่าสูงเมื่อเทียบกับประเทศที่เขาใช้ชีวิตอยู่นอกบ้านมากๆนะครับ จริงๆปกติเราเคยไปเทียบอยู่กับฝรั่งเศส เพราะว่าโครงสร้างต่างๆมันใกล้เคียงกับฝรั่งเศส เดี๋ยวผมค่อยเล่าเรื่องฝรั่งเศสมันคงใช้เวลานานแต่เอาเป็นว่าปกติเราจะเทียบกับฝรั่งเศสเป็นหลักนะครับสัดส่วนของฝรั่งเศสตอนนี้ที่เม็ดเงินโฆษณาในตัวทีวีเนี่ยคิดเป็นแค่
อืม
50% เอง นะครับ เพราะฉะนั้นบ้านเรา 60 มา
<chuckles> ครับ
50 เนี่ยมันยังมีรูมให้ลงต่อได้ต่อนะครับ เพราะฉะนั้น
อืม
มันจะเป็นที่มานะครับว่าทำไมผมไม่เอาทีวีทำไมผมถึงเอา out home
ครับผมอืม
นะครับก็ตอบคำถามแบบนี้นะครับ ไปขึ้นไปข้างบนนะอีกสไลด์หนึ่งที่เป็นด้านล่างที่คุณแสบโชว์นะครับ ตอนนี้ก็จะมาตอบคำถามแล้วว่าอ้าวในสื่อนอกบ้านเนี่ยมันมี PLANB กับ VGI ทำไมเลือก PLANB นะครับ ด้านซ้ายมือนะครับ ที่เราเห็นว่าผมใช้ว่าout home 80% เนี่ย อันนั้นคือสัดส่วนรายได้ของ PLANB
อืม
นะครับ อยู่ใน out home 80% นะครับเป็น
อืม
engagement marketing หรือว่าไอ้พวก BNK อีกประมาณสัก 20%
อืม
นะครับ ขณะที่ขวามือนะครับ เป็นสัดส่วนรายได้ของ VGI นะครับ VGI เนี่ยมีสัดส่วนรายได้อยู่ใน out home แค่ 39%
อืม
นะครับ อยู่ใน Digital Service นะครับ พวกเกี่ยวกับการโฆษณาผ่านดิจิตอลทำไอ้เรื่องของ ไอ้ตัว เรื่องของบัตร Rabbit
ครับ
นะครับ ก็อีก 5% นะครับ Distribution ของเขาคืออะไร คือ Fanlink ที่เขาเพิ่งacquire มาล่าสุดนะครับ มีสัดส่วนรายได้ 36% เพราะฉะนั้นถามว่าใครคือ pure out home ใครมี exposure กับการที่ out home จะโต ก็ต้องตอบว่า PLANB เพราะว่ามีสัดส่วนของรายได้เนี่ยสูงกว่า VGI นะครับ อันนั้นคือเหตุผลที่ผมบอกว่า PLANB จะได้ benefit มากที่สุดนะครับ เมื่อเม็ดเงินโฆษณาของ out home มันคืนกลับมานะครับ ผมขอไปอีกสไลด์หนึ่งนะครับ
อืม
อันนี้จะเป็นตัว confirm view เราอะนะครับ เรื่องของPLANB นะครับว่า เขาเนี่ยตอนนี้เป็นเบอร์หนึ่งแล้ว เราเห็นว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย PLANB เนี่ย acquire บริษัท เยอะมากๆนะครับ ล่าสุดก็ไป acquire เห็นไอ้ตัว Aqua กับ Broadway มา
ครับ
ตอนนี้ ปริมาณไอ้ตัวสื่อที่อยู่ในมือของเขาเนี่ยเกือบเกือบ8-9 พันล้าน ขณะที่ VGI เนี่ยมีอยู่แค่4,000 ล้านนะครับต่างกันเท่าตัวแล้วนะครับ มาดูไอ้ตัวข้างบนนะครับ กราฟด้านบน สีอ่อนๆเนี่ย สีเทาอ่อนนะครับ คือ PLANB เป็น U rate U rate แปลว่าถ้าเกิดว่าผมมีสื่อ100บาทนะครับ ผมขายของ PLANB เนี่ยได้ประมาณสัก70กว่าเปอร์เซ็นต์คือ 70 กว่าบาทแต่ที่ VGI เนี่ยขายได้
อืม
60 กว่าเปอร์เซ็นต์ขายได้ 60 บาทนะครับ แม้ว่ามีไอ้ตัว capacity เยอะกว่า แต่ขายของเก่งกว่า
อืม ครับ
นะครับ มันแปลว่าอะไรครับ มันแปลว่า revenue มันต้องโตมากกว่าตัว VGI อยู่แล้ว
อืม
นะครับสำหรับมุม PLANB นะครับ เพราะฉะนั้นตอบคำถามนักลงทุนต่อนะครับว่านอกจากเขา exposure กับสื่อนอกบ้านเยอะกว่า VGI เนี่ยเขายังขายของได้เก่ง
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า out home คือขาขึ้น เขาต้องได้ benefit สูงที่สุดนะครับด้านซ้ายมือล่างเป็นเรื่องของคาดการณ์กำไรของ
อืม
PLANB นะครับ ด้านขวามือเป็นคาดการณ์กำไรของ VGI นะครับ พอผมมาสรุปเรื่องของว่า PLANB จะได้ benefit ของการที่เม็ดเงินโฆษณาของสื่อนอกบ้านจะดีขึ้นเนี่ย มันก็เป็นที่มาว่าทำไมกำไรของ PLANB ปีนี้มันเติบโตแบบก้าวกระโดดเมื่อเทียบกับช่วงโควิด
อืม
นะครับ
ครับ
รายได้โตแล้ว revenue มันโตทันที เหตุผลเพราะว่าต้นทุนของเขาส่วนใหญ่เนี่ยเป็นต้นทุนคงที่นะครับ ค่าเช่า ค่าเสื่อม พวกนี้มันไม่ได้ลงตามรายได้ นั่นแปลว่าอะไรครับ แปลว่าช่วงดีเขาก็จะดีมาก เพราะว่าอะไรก็ตามที่มันเกินกว่า break even หรือว่าสิ่งที่เขาจะกำไรเนี่ยเขาจะลงที่ bottom line หมดเลยนะครับ ตรงกันข้ามนะครับ ถ้าเกิดว่าช่วงไหนไม่ดีอย่างช่วงโควิดเนี่ยเขาก็ไม่สามารถจะลดต้นทุนไปตามกำไรได้ไปตามรายได้ได้นะครับ รายได้หดมันถึงขั้นขาดทุน
อืมอืมครับ
นะครับเพราะฉะนั้นปีดีเขาจะ enjoy เรื่องของbenefit ของการกลับมาฟื้นตัวของเม็ดเงินโฆษณาเต็มที่นะครับ ขณะที่ VGI ด้านขวามือ ถามว่าทำไมมันฟื้นตัวน้อยจังนะครับ ก็ต้องบอกว่า VGI เนี่ยมีบริษัทลูกนะครับ ที่ตรงกันข้ามกับ PLANB อยู่หลายบริษัทเหมือนกันที่ภาวะตอนนี้ยังไม่ค่อยดีนะครับเคอรี่เรารู้อยู่แล้วว่าขาดทุนค่อนข้างเยอะมากๆนะครับก็ยังเป็นตัวดึงอยู่นะครับ
ครับ อืม
แฟนลิงก์นะครับ ก็ต้องบอกว่าไม่ได้ฟื้นตัวอย่างที่เราคาดการไว้ นะครับเพราะฉะนั้น VGI เนี่ยถามว่าตัวเองโอเคหรือเปล่าก็ยังพอได้อยู่แต่บริษัทลูกกลับมาดึงตรงข้ามกับ PLANB ที่ไม่ได้มีบริษัทลูกมาดึงเลยเพราะงั้นเม็ดเงินโฆษณาดีตัวเอง
อืม
enjoy เต็มที่ นะครับก็เป็นที่มาว่าทำไมเราเลือก
อืม
PLANB เป็น top pick ของกลุ่ม media คือเราชอบ out home แล้วถ้าเกิดว่าต้องเลือก
ครับ
out home เราก็เลือก PLANB
อืมค่ะ
นะครับก็เป็นที่มานะครับว่าทำไมเราชอบ
อืมครับ
PLANB ที่สุดในกลุ่ม media ครับ
โอ้โหนะฮะอ่ะ
อืมค่ะ
มุมของพี่บอลมองภาพว่าให้เป้าเท่าไหร่อย่างไรสำหรับตัวของ PLANB
ครับ ครับผมสำหรับ PLANB เนี่ยผมให้ target 8.50 บาท นะครับสำหรับ VGI เนี่ยผมให้
อือฮึ
target 5.50 บาท ครับ
ค่ะ
ครับผมมันยังมี key เรื่องของการเลือกตั้งหรืออะไรเข้ามาช่วยด้วยอีกหรือเปล่าครับหรือยังไงครับ
แน่นอนครับแน่นอนครับอย่างที่ผมบอกคุณแสบไปนะครับว่าตอนนี้เรื่องของกำลังซื้อหดตัวจากเรื่องของ inflation หรือว่าอัตราเงินเฟ้อเนี่ยผมว่าทุกคนรู้หมดละนะครับแล้วก็เอาจริงๆบ้านเราเนี่ยถ้าเกิดว่าเดี๋ยวเราคงเห็นตัวเลขไตรมาส
อืม
3นะครับมันจะไม่เลวร้ายอย่างที่ตลาดมองนะครับเพราะว่าเรามีเรื่องของนักท่องเที่ยวเข้ามาช่วยเศรษฐกิจด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นภาพแบบนี้หนึ่งคือเราบอกว่ารายได้ของกลุ่มมีเดียจะไม่ค่อยดีอันนั้นอาจจะไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้นละข้อ2คือถ้าเกิดว่ามีเลือกตั้งเร็ว แน่นอนพอมีเลือกตั้งเร็วเนี่ยกลุ่มมีเดียก็จะได้ benefit ถามว่ามันมายังไง เรารู้อยู่ว่า popular policy คือไอ้ นโยบายประชานิยมเนี่ยมันเป็นของทุกพรรคการเมืองอยู่แล้ว พอมันเป็นของทุกพรรคการเมืองแปลว่าอะไรฮะกระเป๋าเงินของประชาชนมันก็ต้องดูแบบโอ้มันตุงขึ้นมันดูแบบมีกำลังซื้อมากขึ้นพอมีกำลังซื้อมากขึ้นแปลว่าอะไรฮะผมก็อยากขายของคนขายของก็มีกำลังใจที่จะขายของ
อืม
พอมีกำลังใจขายของก็ต้องลงสื่อโฆษณามากขึ้นพอลงสื่อโฆษณามากขึ้นอันนี้ถ้าเกิดว่าผมจะลง
อืม อืม
out home หรือว่าสื่อนอกบ้านเนี่ยผมหนีไม่พ้นเลยนะเพราะว่า PLANB คือเจ้าตลาดผมก็ต้องซื้อกับ PLANB คนเดียว
อืมครับ
นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้จะเป็นตัว feed ทำให้ sentiment ของกลุ่ม media เนี่ยมันดีขึ้นด้วยถ้าเกิดว่าเลือกตั้งเร็วกว่าที่เราคาด ครับผม
ขอคำถามสุดท้ายคือพี่บอลวางปี
ค่ะ
2022 ก็โตกลับขึ้นมา600กว่านะฮะแต่ที่บอลให้ยูเรทอยู่ประมาณสัก25เอ้ย55%
ครับ 55ใช่ครับ
ซึ่งโดยค่าเฉลี่ยของเขาอยู่ประมาณสัก70มีโอกาสกลับไปถึง70เมื่อไหร่ฮะปี23หรือเปล่าฮะที่บอกว่าจะทำสถิตินิวไฮพันล้านเนี่ยฮะ
ถูกครับ ครับบอกคุณแสบแบบนี้ก่อนนะครับคุณแสบเห็นไอ้ตัว U rate มัน55แต่ earning ทำไมมันปูดขึ้นมา
อ่าใช่
55เนี่ยมันยังไม่ฟื้นตัวเต็มที่อันนั้นคือข้อ1นะครับข้อ2คือ ไอ้ตัว capacity ของเขานะครับหรือว่า
มันเยอะขึ้น
สื่อที่อยู่ในมือของเขาเนี่ยตอนนี้มันสูงขึ้นกว่าปี 2018-19 เกิน 20% ถามว่ามันมาจากไหนก็บอร์ดเวย์กับอควา
ครับ เออครับ
อืม
<laughs> ใช่เออ
นะครับพอเห็นภาพใช่ไหมครับว่าเหมือนเราเพิ่ม capacity นะครับแค่ U rate เพิ่มขึ้นนิดเดียวอ่ะถ้าเกิดว่าเรามี capacity เพิ่มขึ้นแปลว่ารายได้เราก็ต้องสูงขึ้น
อืมครับผมใช่
นะครับแล้วถ้าเกิดว่า U rate กลับไปที่เลเวลปกติคือ 70 กว่าเปอร์เซ็นต์นั่นแปลว่า earning มันต้อง double กว่าปี 2019 2018 อีกถูกไหมฮะ
อ่าครับผมโอ
ครับอันนั้น้คือสิ่งที่ PLANB กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตครับ
ครับผมปีไหนปี23ปี23อ่ะปีหน้า
อืม ค่ะ
ปี 23จะกลับมาประมาณสัก
ใช่ไหมฮะ
65% นะครับปี 2024 จะกลับไป
โอ้
70% แต่อย่างที่ผมบอกว่าไอ้ 60 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยของผมเนี่ยยังทำแบบ conservative อยู่ถ้าเกิดปีหน้ามีเรื่องของเลือกตั้งเข้ามาเป็น
เป็นนิวไฮแล้ว
catalyst มันอาจจะกลับไวกว่านั้นก็ได้
ครับครับครับอ้าวชัดเจนฮะวันนี้ขอบพระคุณมากครับพี่พรครับขอบพระคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณแสบสวัสดีครับคุณมน
อืม อืม